ติดหมิ่นมากเลยครับ อย่างแรกนะครับเกี่ยว เกี่ยวเขียดในชุดตะขอเทพนะครับ มันจะเป็นตัวเบ็ดสามทางนะครับ อย่างแรกก็เกี่ยวที่กลางปลาก่อนนะครับเกี่ยวด้านล่างขึ้นมาข้างด้านบนนะครับแล้วก็มาเกี่ยวขาบนนะครับ นี่เกี่ยวขาบนทั้งสองข้าง พอเกี่ยวเสร็จแล้วก็ ปิดกาดกันสวะนะครับนี่ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วชุด ตะขอเขียดสดนะครับเกี่ยวง่ายแวบเดียวเสร็จแล้วครับนี้ เดี๋ยวเราไปตีกันเลยนะครับว่า เดี๋ยวดูเลยนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานให้ชมมากน้อยขนาดไหน ไปเลย ตีริม ตลิ่งตรงนี้ก่อนนะครับ ตีริมตลิ่งนี้ก่อนนะครับนี่ ลากแบบผิวน้ำมานะครับวันนี้น้ำมันท่วม น้ำมันท่วมผักนะครับ ปลาช่อนมันอาจจะซ่อนอยู่ตาม หญ้าใต้ล่างนะครับ เนี่ย เราลาก ลากแบบผิวน้ำมานะครับ วันนี้มีเสียงเพลงฟังด้วยนะครับเนี่ย ลากแบบ ผิวน้ำมานะครับ ตีขึ้นผักนะครับ แล้วก็ค่อยๆลากมือน้ำกัดกัดครับกัด นี่สายสายวิ่งครับสายวิ่ง สายวิ่ง ผมจะวัดนะครับ ครับ ครับตัวแรกนะครับ นี่นะครับตัวแรก ติดหมิ่นมากเลยนะครับ เดี๋ยว ติดหมิ่นมากเลยครับ นี่ครับตัวแรก ติดหมิ่นครับผมกลัวหลุดไม่ได้เอา gripper มันด้วย นี่ครับตัวแรก เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับ ผมลอง กัดครับกัด ไม่รู้โดนไหม กัดไม่โดนครับ เดี๋ยวผมจะเล้านะครับ เล้าไม้ใหม่ครับ ที่มันกัดแต่มันไม่โดนครับ ผมลองเล้าใหม่ดูนะ